สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดยมูลนิธิโพธิศาสตร์ กับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชรกุลดิลกหรือดร.แหลม วันนี้มาพบกับ ท่านผู้ชม อีกครั้งครับ พระสูตรที่จะมากล่าวกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็ชื่อว่าพระสูตรที่ชื่อว่าเตวิชชสูตร พระสูตรนี้เป็นพระสูตร ที่เกี่ยวกับ ทางไปสู่ความเป็นพรหม พระเจ้าพูดว่า เธอปรารถนารักใคร่หญิงที่ไม่รู้จักทั้งที่ไม่เคยเห็น อย่างนั้นหรือ ชายที่ปรารถนาเช่นนี้เป็นชายที่ พูดอย่างเลื่อนลอยใช่ไหม วาเสฏฐะ บอกว่า ใช่ พระพุทธเจ้าค่ะ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เลื่อนลอย แน่นอนพระเจ้าค่ะ พระเจ้าก็เปรียบ อีกอย่างหนึ่งที่เคยเปรียบในพระสูตรอีก หลายพระสูตรครับ เปรียบเหมือนคนที่กำลังจะสร้างบันไดไปขึ้นปราสาท แต่ไม่รู้ว่าปราสาทนั้นอยู่ที่ไหน เตี้ย หรืออยู่บนเนินสูง ไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ ถามว่า จะไปสร้างปราสาทแต่ไม่รู้ว่าสร้างที่ไหน คำพูดเช่นนี้เป็นคำพูดที่เลื่อนลอยใช่ไหม วาเสฏฐะก็ตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะ เปรียบอีกอย่างหนึ่งพระเจ้าเปรียบอีกอย่าง เปรียบไปเหมือนว่าคนที่อยากจะข้าม แม่น้ำ อจิรวดีที่มีน้ำอยู่เต็มสองฝั่ง มีน้ำอยู่เต็มเลยเสมอฝั่งเลย พอจะข้ามไป ก็ ยืนอยู่ข้างฝั่งเนี่ยอ้อนวอน ปรารถนาสรรเสริญ เพื่อให้ฝั่ง แม่น้ำที่อยู่ฝั่งโน้นเนี่ย เลื่อนเข้ามาหามาชิดอีกฝั่งหนึ่ง นะโดยวิธีการอ้อนวอน โดยวิธีการสรรเสริญ โดยวิธีร้องเรียกตะโกนให้ฝั่งโน้นเนี่ยแผ่นดินฝั่งโน้นเนี่ย ให้มาประชิดแผ่นดินฝั่งนี้เพื่อตัวเองจะข้ามได้ ถามว่า เลื่อนลอยไร้สาระเช่นไหม วาเสฏฐมานพบอก ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ เปรียบเสมือนอีกอย่างหนึ่ง คนที่ อยากจะข้ามแม่น้ำเช่นเดียวกัน แต่แทนที่จะอ้อนวอน กลับนอนคุมโปงอยู่ข้างฝั่งหนึ่ง แล้วก็หวังว่าแม่น้ำ ฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้น จะมาชิดใกล้ฝั่งแม่น้ำฝั่งนี้ ถามว่า เลื่อนลอยใช่ไหม วาเสฏฐมานพบอก ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เลื่อนลอยทั้งสิ้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากการอ้อนวอนร้องขอสรรเสริญ ในการที่จะให้แม่น้ำฝั่งหนึ่งมาฝั่งนี้ เพราะสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่ทางแห่งความเป็นพรหม ที่จะได้มาด้วยการร้องขอ ได้มาด้วยการวอนวิงบอน ได้มาที่การตะโกน ได้มาจากการนอนคุมโปง ได้ไม่ทำอะไรเลย มันไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านั้นเลย นะเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่มีทางไปถึงความเป็นพรหมได้ เป็นสิ่งที่เลื่อนลอย ความคิดเช่นนี้เป็นความคิดที่ผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิ พระเจ้าได้กล่าวเช่นนั้นได้เปรียบเทียบว่า ทางแห่งความเป็นพรหมเนี่ยไม่สามารถ เดินทางไปสู่ ความเป็นพรหม ไม่มีคุณสมบัติไม่มีฐานะอะไรเลยที่สามารถจะ ไปสู่ความเป็นพรหมได้ นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากล่าว พระเจ้าก็กล่าวต่อไปว่า พราหมณ์เนี่ย ที่ประพฤติ ไม่มีความเป็นพราหมณ์เลย ก็ไม่มีฐานะที่จะไป อยู่กับพรหมได้ คือไม่มีคุณสมบัติไม่มีฐานะอะไรเลยที่สามารถที่ไปอยู่พรหมได้ ถ้าพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ย ติดอยู่ใน ความไม่เป็นพราหมณ์ ความไม่เป็นพราหมณ์คืออะไร คือคำว่าพราหมณ์กับพรหมนี่นะครับท่านผู้ชม มันก็อันเดียวกัน พราหมณ์ก็มาจากพรหมพรหมก็มาคืออันเดียวกันเพราะฉะนั้นความเป็นพราหมณ์ก็คือความเป็นพรหม เพราะฉะนั้นถ้าประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ ไม่จะไปอยู่กับพรหมเนี่ย ก็ไม่มีความประพฤติที่จะเป็นพรหมได้เลย ไม่มีความประพฤติเป็นพรหมได้เนี่ย ถามว่า พรหมเขาให้อยู่เหรอ พรหมเขาจะให้อยู่หรือ เมื่อตัวเองเป็นพราหมณ์แต่ว่าไม่เป็นพรหมเป็นพราหมณ์โดยวิธีการร้องขอเป็นพราหมณ์ด้วยการประพฤติที่ไม่เป็นพราหมณ์ มันจะไปอยู่กับพรหมได้หรือ นะครับ พราหมณ์เหล่านั้นนะแม้จะจำแม่นในคัมภีร์ไตรเพท นะเชี่ยวชาญในคัมภีร์ไตรเพทท่องจำแม่นยำกล่าวแม่นยำตรงเปี้ย เหมือนบรรดาศาสดาบุรพาจารย์ ของพราหมณ์เหล่านั้น แต่ความประพฤติไม่ใช่พรหม จะมีฐานะไปเป็นอย่างนั้นหรือ ความประพฤตินั้นก็คือว่า ของความ ก็ติดในกามคุณห้า หลงไหล ในสิ่งที่ ตาเห็น รูปที่เห็นด้วยตาเนี่ย เสียง ที่ได้ยินด้วยหู กลิ่นที่ได้ยิน ได้รู้ด้วยจมูก รส ที่พึงรู้รับรสด้วยลิ้น และสัมผัส ที่เรียกว่าโผฏฐัพพะ ที่รับรู้ด้วยกาย สิ่งเหล่านี้เนี่ยพราหมณ์เหล่านี้เนี่ยติดอยู่ใน ความรักใคร่ชอบพอ และพาใจให้ไปแล้วก็มีความพอใจและก็กำหนัด หมกมุ่น อยู่ในสิ่งที่เป็นกามคุณเหล่านั้น มองไม่เห็นโทษของสิ่งที่เป็นกามคุณเหล่านั้น ไม่มีปัญญา ที่จะสลัดออกจากกามคุณเหล่านั้น แต่กลับบริโภคกามคุณอย่างนั้นอย่างติด อยู่ใน โซ่ตรวนตรองจำ กามคุณเหล่านั้นจองจำให้พวกเหล่านี้อยู่ หลังจากตายไปแล้ว ถามว่า ผู้คนเหล่านี้พราหมณ์เหล่านี้ จะมีฐานะอะไร ที่เป็นไปได้ที่จะไปเป็นพรหมที่จะไปอยู่ร่วม ในภพภูมิที่เป็นพรหมได้ ไม่มีฐานะเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ ไม่ใช่แบบเป็นพราหมณ์ที่แท้จริง ไม่มีความเป็นพราหมณ์เหลืออยู่เลย และจะไปอยู่กับพระพรหมได้อย่างไร เพราะติดมีในกามคุณเหล่านั้น พระเจ้าเปรียบเทียบอีกเห็นว่า ก็เหมือนกับคนที่คลุมโปงอยู่ฝั่งแม่น้ำฝั่งหนึ่งก็เข้าใจว่า นะ จะข้ามแม่น้ำไป โดยคลุมโปงเนี่ยอยู่ที่ฝั่งหนึ่งจะข้ามไปฝั่งนู้น พระเจ้ายกตัวอย่างการคลุมโปงเหมือนกัน ก็ฝันละเมอไปนั่นแหละเป็นสิ่งที่มันเลื่อนลอยเป็นไปไม่ได้ไม่ทำอะไรไม่มีความประพฤติเลย นอนคลุมโปงอย่างนั้นคิดว่าตัวเอง ตายไปแล้วจะไปอยู่พรหม อยู่กับพรหม จะไปเป็นพรหมอย่างนั้นหรือ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความคิดที่ ผิดมาก พราหมณ์หลายคน พราหมณ์ หลายคนพราหมณ์ที่มีภรรยา พราหมณ์ที่มีความคิดที่จองเวรผู้อื่น พราหมณ์ที่ไปคิดเบียดเบียนคน พราหมณ์ที่มีจิตใจที่เศร้าหมอง พราหมณ์ที่ไม่สามารถบังคับจิต ให้สละออกจากสิ่งที่เป็นโซ่ตรวนหรือว่า จองจำใจของตัวเอง ไม่สามารถที่สลัดออกเลยไม่มีปัญญาเลย นะ แล้วจะไปเป็นพรหมมีฐานะอะไรที่จะไปเป็นพรหม หรือว่าตายไปแล้วจะไปอยู่กับพรหม เพราะพระพรหมเนี่ย ฐานะความเป็นพรหมเนี่ยเขาไม่มีภรรยา เขาไม่คิด พรหมเนี่ยจะไม่คิดจองเวรใคร พรหมจะไม่คิดเบียดเบียนใคร พรหม จะไม่มีจิตใจที่เศร้าหมอง ถ้ามีเนี่ย จิตใจที่เศร้าหมองคิดแต่จองเวรคนคิดแต่เบียดเบียนคน มันมีฐานะหรือคุณสมบัติของความเป็น พราหมณ์เลยไม่มีความสมบัติของความเป็นพรหม เลยแล้วไปอยู่ได้อย่างไร ก็นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ไม่มีความเป็นพราหมณ์ไม่มีความเป็นพรหม ไม่มีความพราหมณ์ก็คือว่า คิดจะจองเวรเขา มีความพราหมณ์ก็คือว่าติด อยู่ในกามคุณห้า รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัส ติดอยู่ในเรื่อง มีกำหนัดในสิ่งเหล่านั้นหมกมุ่นในสิ่งเหล่านั้น ไม่เห็นโทษภัยของสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ยังมีภรรยาใจคิดเบียดเบียน ใจจองเวร อาฆาตพยาบาท ใจที่เศร้าหมอง เหล่านี้ ไม่ใช่พระพรหม ไม่มีคุณสมบัติที่เป็นพระพรหมเลย ไม่มีคุณสมบัติทั้งที่เป็นพราหมณ์แล้วไม่มีคุณสมบัติที่เป็นพรหม เพราะฉะนั้นจะไปอยู่ร่วมกับพรหมได้หรือ เป็นสิ่งที่คำกล่าวที่เลื่อนลอยไร้สาระ น่าหัวเราะ น่าขบขัน ครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ได้เปรียบเปรยไว้ ครับหนทางที่พูดเหล่านี้เนี่ยที่ติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่หนทางที่ไปสู่ ความเป็นพรหมได้เลย ล้วนเป็นหนทางที่ไร้สาระ น่าขบขัน ครับวันนี้ก็ ในพระสูตรในตอนที่หนึ่ง นี้ ของความเป็นพรหมเนี่ย ก็กล่าว เพียงเท่านี้แล้ว พบใน คราวหน้าครับจะพูดถึง สิ่งที่หนทางที่ไปสู่ความเป็นพรหม ที่ถูกต้องที่แท้จริง ครับวันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ